สวัสดีครับ หลังจากคลิป วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมพูดถึง เรื่อง วิญญาณที่แท้จริงทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่า ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยกตัวอย่าง ให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีกนะครับเข้ามาดูกันนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาต ถ่ายหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็จะ เปิดโปรแกรม Photoshop นะครับ อันนี้เป็นวงจรของการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ เป็นวงจรของ สังคตธรรมก็คือ ระบบปรุงแต่งนะครับก็คือระบบ การเกิดแก่เจ็บตาย ตัวเราที่แท้จริงนะครับท่านเรียกว่าอสังขตธรรมคือสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งนะครับ ตัวเราที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งก็คือ จะบอกว่ามันไม่มีรูปร่าง มันไม่มีสีไม่มีกลิ่น อย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่เมื่อ มันมีอวิชชามันไม่รู้ว่า ระบบขันธ์ห้าหรืออสังขตธรรม หรือสิ่งปรุงแต่งก็คือ 1รูปร่างกาย2เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์3สัญญาความจำ4สังขารความคิด5วิญญาณการรับรู้เนี่ยทั้ง5อย่างนี้ มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับเมื่อมันไม่รู้ว่าทั้ง5อย่างนี้ มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันยังถูกเรียกว่าสัตว์นะครับ สัตว์ก็คือ ผู้ที่มีอวิชชาความไม่รู้ แล้วก็เข้ามายึดติดขันธ์ห้านะครับ พอมันมีอวิชชาแล้วสิ่งที่มันเข้ามายึดเป็นอันดับแรกก็คือมโนใจนะครับ มโนใจเนี่ย มันยังไม่ได้ไปรับรู้สิ่งอะไรนะครับ เมื่อมันเข้ามายึดติดมโน มันก็จะ เข้าไปปรุงแต่งนะครับ เข้าไปรวมกลุ่มกับ รูปร่างกายเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์สัญญาความจำแล้วก็สังขารความคิด พอมโนมันเข้ามารวมกลุ่มแล้วก็ปรุงแต่ง กับสี่อย่างนี้จากมโนใจนะครับมันจะกลายเป็นวิญญาณการรับรู้เพราะว่า มันมีการกระทบหรือการปรุงแต่งรับรู้ร่างกาย เวทนาความรู้สึกสัญญาความจำสังขารความคิดไปแล้วนะครับ เมื่อมันปรุงแต่งกันทั้ง5อย่างแล้วพระพุทธเจ้าก็แยกวิญญาณออกมานะครับเพราะว่าวิญญาณมันเป็นใหญ่ <coughs> มันเป็นสิ่งรับรู้ พระพุทธเจ้าจึงดึงวิญญาณออกมา มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมานามรูปคืออะไรนะครับนามรูปก็คือข้อ1ถึงข้อ4นะครับนามรูปก็คือรูปร่างกาย เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์สัญญาความจำนะครับสังขารความคิดปรุงแต่ง สลายตนะก็คืออายตนะภายใน6นะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผัสสะก็คือ เมื่อ รูปมากระทบตานะครับ รูปมากระทบตา วิญญาณเกิดการรับรู้ขึ้น ก็เกิดเป็นเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์นะครับ ทั้งตัวสังขารแล้วก็ ตัวสัญญาก็จะเกิดตรงนี้ด้วยนะครับ ช่วยกันปรุงแต่ง ให้เกิดความรู้สึกสุขทุกข์แล้วก็เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดความรู้สึกสุขนะครับ มันก็จะเกิดความอยาก ได้ซ้ำอีกนะครับ พออยากได้ก็เกิดอุปาทานความยึดถือ เกิดอุปาทานความยึดถือนะครับอยากได้เป็นของเรา ทีนี้พอมาถึงภพนะครับ ภพก็คือ สถานที่เกิดสถานที่เกิดคืออะไรสถานที่เกิด ในที่นี้หมายถึง รูปร่างกายเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์นะครับสัญญาความจำแล้วก็สังขารความคิดปรุงแต่ง เรียกว่าสถานที่เกิดของวิญญาณนะครับ เมื่อวิญญาณมากระทบ กับ สี่ข้อเบื้องต้นนะครับ ก็จะเรียกว่าภพเป็นสถานที่เกิดของวิญญาณนะครับ เมื่อมีการผูกติด ว่าการรับรู้นั้นเป็นของเราแล้วก็รับรู้ต่อไปอีก ก็จะเปลี่ยนจากวิญญาณเป็นจิตนะครับตรงจุดนี้ จะเรียกว่าจิต ที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมอธิบาย เกี่ยวกับการเทน้ำใส่แก้วบอกว่ามันเป็นมโนนะครับ คือมันเริ่มต้นก่อนเนี่ย จะเรียกมันว่ามโน พอมันเข้ามาปรุงแต่งนะครับ กับของสี่อย่างก็คือรูปร่างกายเวทนาสัญญาสังขาร มันมีการรับรู้ ของสี่อย่างนี้ มันจึงเปลี่ยนจากมโนนะครับเป็นวิญญาณวิญญาณแปลว่าการรู้แจ้งนะครับ พระพุทธเจ้าจึงเปรียบมโนเนี่ยเหมือนลำแสงนะครับ เมื่อลำแสงพุ่งไปในอากาศนะครับไม่ได้กระทบกับอะไร มันก็จะไม่เกิดรัศมีนะครับ แต่เมื่อมันไปกระทบกับฝาเรือน มันก็จะเกิดรัศมีเป็นวงกว้าง กลายเป็น วิญญาณนะครับ รัศมีวงกว้าง พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนวิญญาณคือการรู้แจ้งนะครับ เพราะว่า เมื่อมโนมีการไปกระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วเกิดการรับรู้ขึ้นนะครับจากมโนมันจึงกลายเป็นวิญญาณนะครับ และมีการผูกติด รับรู้ต่อไปนานๆนะครับพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนจากคำว่าวิญญาณการรับรู้เป็นจิตนะครับ จิตก็ หมายถึงการรับรู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจิตนะมันจะมีการปรุงแต่งนะครับ ปรุงแต่งเป็นการคิดดีคิดชั่วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการที่ พระพุทธเจ้านั้นเปรียบมโนนะครับหรือใจเนี่ย เหมือนลำแสงนะครับ ผมก็จะลอง ฉายแสงให้ท่านดูนะครับ จะเห็นลำแสงจากกระบอกไฟฉายของผมนะครับ เมื่อผมฉายลำแสงนะครับ ขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ มันก็จะไม่เกิดรัศมีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กระทบกับอะไร ลำแสงก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับบนท้องฟ้า เราก็จะไม่เห็นรัศมีหรือ แสงกระจายตัวนะครับ แต่เมื่อผมกับไฟฉายนะครับ ส่องลงไปที่ฝานะครับ ท่านก็จะเห็นว่ามันมีรัศมีเป็นวงกลมนะครับ อันนี้พระพุทธเจ้าก็จะเปรียบเหมือนว่า เมื่อวิญญาณทางตานะครับ มีรูปมากระทบประสาทตาวิญญาณทางตาเกิดการรับรู้ขึ้นนะครับก็จะเปลี่ยนจากมโน เป็นวิญญาณนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากลำแสงนะครับเป็นรัศมีนะครับ รัศมีวงกลม แต่ถ้ารัศมีวงกลมแช่ตัวอยู่นานๆนะครับพระพุทธเจ้าก็เปรียบเหมือนกับจิตนะครับ จิตคือการผูกติดอยู่ในอารมณ์เดิม นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าวิญญาณมันเป็นดวงๆนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบให้ฟัง